พรรคก้าวไกลนำโดยท่านนี้ค่ะคุณธัญวัฒน์กมลวงศ์วัฒน์ว่าที่สสบัญชีรายชื่อของพรรคนะคะรวมไปถึงว่าที่สสเชียงใหม่จากพรรคก้าวไกลนี่มาร่วมงานนี้คุณปิงคุณผู้ชมเชียงใหม่ไพรด์นะคะเชียงใหม่ไพรด์สองพันยี่สิบสามที่จัดขึ้นมาเพื่อต้อนรับเดือนแห่งความภาคภูมิใจของผู้ที่มีความหลากหลายทางเพศหรือว่าไพรมันเมื่อวานนี้มีขบวนตั้งแต่ช่วงเวลาเย็นๆห้าโมงเย็นนะคะที่พุทธสถานเชียงใหม่แล้วก็เคลื่อนขบวนไปยังจุดต่างๆมีหน่วยงานหลายองค์กรมาร่วมกันจัดกิจกรรมขบวนพาเหรดหลากหลายสีสันนะคะแล้วก็มุ่งสู่ถนนไนท์บาซาร์ถนนลอยเคราะห์แล้วก็ไปจบที่ประตูท่าแพใจกลางเชียงใหม่ภายในลานประตูท่าแพแล้วก็โอ้โหเห็นบอกว่ามีกิจกรรมเยอะแยะเลยแต่งตัวหลากหลายสีสันแบบที่คุณผู้ชมเห็นฉายหนังกลางแปลงด้วยแล้วก็มีกิจกรรมเปิดเทศกาลเฉลิมฉลองเพื่อสนับสนุนเพศสภาพการสมรสเท่าเทียมกันนะคะเมื่อวานนี้คุณธัญวัฒน์ว่าที่สสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลก็เน้นย้ำในเรื่องที่ก้าวไกลขับเคลื่อนมาตลอดนั่นก็คือร่างพระราชบัญญัติสมรสเท่าเทียมถ้ายังจำกันได้คุณผู้ชมค้างอยู่ที่วาระสองและสามเนื่องจากพิจารณาไม่ทันในสภาผู้แทนราษฎรชุดที่แล้วคุณธัญวัฒน์บอกเลยค่ะว่ายืนยันค่ะว่าถ้าเกิดมีการเปิดสภารัฐบาลชุดใหม่และก้าวไกลได้เป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลจะนำร่างสมรสเท่าเทียมกลับมาพิจารณาต่อในทันทีเลยนะคะแล้วก็ยืนยันว่าจะผ่านกฎหมายสมรสเท่าเทียมให้ได้เพื่อประกันสิทธิสมรสสำหรับคู่รักทุกเพศโดยจะไม่บังคับประชาชนที่เห็นว่าขัดแย้งกับหลักการของศาสนาที่นับถือซึ่งก็ยืนยันว่าจะผลักดันเรื่องนี้อย่างเต็มที่อย่างแน่นอนนะคะ
ครับ